มันขึ้นมาแล้วไอตัวนั้น
บ้าเอ้
นู่นนู่นนู่น
หนูจะจับโอ๊ยโอ๊ยเออ
มาแล้วไก่มาแล้วไก่มาแล้ว ตอนนี้ไอเดียมาดูอะไร
หนูหนู
หนูหนูอะไรอะลูก นี่ ดูหนูนี่ นี่หนูออกมาแล้วเนี่ย เฮ้ยมีกระต่ายด้วยเฮ้ยตัวนู้นมาแล้วตัวนู้นมาแล้วนี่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 มาแล้วกระต่ายเต็มเลยลูก มันกัดกรงด้วย เห็นไหมลูก หืม
มันกินตัวด้วย
เออหนูมันกินอะไรนะ
หนูมันเป็นเจ้า
กินกล้วยเหรอลูก มาแล้วกระต่ายมาแล้ว หืม
ทำไมไม่ได้แล้ว
หืม
ทำไมไม่กัน
นี่ตัวนี้ตัวสีแดงด้วย
ไปดูแต่ละที่
อ๋อไปดูจระเข้โอเคเดี๋ยวเราไปดูจระเข้กัน ตอนนี้ไอเดียอยู่ที่ไหนลูกนี่จระเข้นี่ เห็นไหม
ไหน
กลัวไหมลูก
ตัว
นี่ไงมันเป็นรูปภาพเนี่ยพ่อยังไม่กลัวเลย เห็นไหม ไหนลองเดินเข้าไปตรงนั้นดิ ลองเดินเข้าไปดิ โอ้ยไอเดียเก่งว่ะไอเดียไม่กลัวด้วย เดินเข้าไปตรงนั้นดิลูก วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไปดิ นี่ไปแวะตรงจระเข้ดิ ตอนนี้น้องไอเดียเจอม้านั่งนะครับโอ้โห เอาเดี๋ยวพ่อถือให้ ไหนยกให้พ่อดูดิ โอ้โหเก่งว่ะ
ตัวมาด้วย
อ๋อกระต่ายไงกระต่ายไงลูก
ใจ
กระต่ายเดี๋ยวเราไปดูจระเข้กันนะ
ใจ เดี๋ยวไปดูจะ
วันนี้ไอเดียมาทำอะไรลูก
ดูจะจะที่
ดูจระเข้โอ้โหอยู่ข้างล่างนู่นนี่เดี๋ยวเอาอาหารให้จระเข้กัน
แต่งตัวเลย
สองอันเลย มาเดี๋ยวพ่ออุ้มมา
อย่า
ไป นี่ครับ โอ้ จระเข้เต็มเลยหุย มันขึ้นมาแล้วไอตัวนั้น
มันขึ้นมาแล้ว
หุย มันเห็นเราจะเอาอาหารมาให้แน่เลยมันมาแล้ว นี่
แม่
อุ้ย เดี๋ยวพ่อจะโยนอาหารไปแล้วนะ เร็ว อู้ ขึ้นมาเต็มเลย อุ้ย เห็นไหมลูก
บ้า
อุ้ยมาเต็มเลย
น้ำน้ำ
อุ้ย อุ้ยมันแย่งกันมันแย่งกัน เห็นไหมเห็นไหม
แม่
นู่นนู่นนู่น
เราจะจับ
จับจับจับไป โยน อุ้ยไอเดียโยนไม่ไกลอะลูก ขึ้นมาเต็มเลย
ที่มากินเลย
อืม โยน อุ้มอุ้ย อีกแล้ว
ไม่ได้กัน
อือ
ไม่กันเนี่ย
อ่ะจับไหม ได้ไหม อ่ะโยน ไกลอุ้ยนู่น อุ้ยมันแย่งกินแล้ว
ได้มาแล้ว
ขึ้นมาเต็มเลย
ได้มากินเลย
อืม เดี๋ยวพ่อโยนให้มันกินนะ
เด็กจัดจัดที่
อุ้ย
จัดจัดที่กัน
เห็นไหม อุ้ยเต็มเลยมันขึ้นมากินนะ เยอะมากเลยลูก
มาเด็ดกันมาจับ
อืม
กัน
กลัวไหมลูก
ว่า ไปลมา
ไปดูม้าเหรอ
ไปลมาจ้า
ไม่ดูจระเข้แล้วเหรอลูก
ไปลตาลาที่
ไหนม้า
ไปลมา
ไปไปดูม้ากัน ไอเดียจะเอาอาหารปลาไปไหนลูก
ไม่ทำปลา
ไปให้อาหารปลาเดี๋ยวรอพ่อแป๊บนึง
A few moments later.
กินไปแล้ว
อะไรนะ
กินกัน
อ๋อปลามากินแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใส่ให้ อ้าวไปให้อาหารปลาเลยลูก อุ้ย ปลามาเต็มเลย โอ้โห
ไก่ไก่ไก่ปลา
หืมเอาอีกไหมลูกเอามามามาอีกเดี๋ยวพ่อใส่มือให้มาเดี๋ยวหก เอาไปให้อาหารปลาเร็วๆตรงนี้ก็ได้ โอ้โหมาแล้ว
ไก่ปลา
หืม
มา
มาตรงนี้บ้างลูก
อืมอืม อืม
เป็นไรอะ
อืมอืม
เอาให้อาหารปลาก่อนเอามือใส่มือก่อน อืมโปรยลงไป อุ้ยเต็มเลย อืมไม่ไหม
อะไร
อืมแบมือ ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มากินกันแล้ว
อ๋อมากินกันแล้วเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยเออ
แบมือสิครับแบดีๆเดี๋ยวตก เลยอย่ามาให้อาหารปลาเลย อุ้ย ปลาเต็มเลย โอ้โห
อืม
ใส่มืออ่ะ
เห็นไหมจ้า
อืม โอ้โหมาแล้ว นี่ใช่เปล่า ใช่ไก่เปล่าเนี่ย เนี่ยใช่ไก่เปล่าเนี่ย มาแล้วไก่มาแล้วไก่มาแล้ว มันวิ่งไปแล้ว นี่ไก่นี่ สำหรับคลิปนี้นะครับน้องไอเดียก็ต้องลาไปก่อนนะครับดู ร้อนสภาพร้อนมากร้อนไหมลูก
นั้น
ร้อนกดไลค์ดิกดไลค์ตรงไหน
ตัวไหน จะอะไรไหนยะ เป็นอย่างนะจ๊ะ
บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
จะแล้วนะ
กลับบ้านแล้วนะไป